สวัสดีครับ กลุ่มที่ 3 ถุงพลาสติกจากแป้งมันสำปะหลัง ในรายวิชาความคิดสร้างสรรค์ในโลกของเทคโนโลยีและวิศวกรรม 2 ครับ part ที่ 1 วัตถุประสงค์และเป้าหมายของโครงการนะครับ ก็คือจะลดการใช้ถุงพลาสติกที่เป็นปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะใช้เวลาย่อยสลายนาน สร้างขยะสะสม และเป็นอันตรายต่อสัตว์ที่เผลอกลืนกินเข้าไปนะครับ อีกทั้งไมโครพลาสติกเนี่ยยังปนเปื้อนในอาหารและน้ำส่งผลเสียต่อร่างกายสุขภาพ วิธีแก้นะครับก็คือลดการใช้ถุงพลาสติกเปลี่ยนมาใช้ถุงผ้าหรือวัสดุที่สามารถย่อยสลายได้เองนะครับเพื่อในอนาคตที่ยั่งยืน วัตถุประสงค์นะครับ 1. ลดปัญหาขยะพลาสติก 2. ความปลอดภัยต่อสุขภาพ 3. สนับสนุนเกษตรกรรม และเป้าหมายของเรานะครับ 1. ลดปริมาณขยะพลาสติก 2. พัฒนาวัสดุทดแทนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม 3. ส่งเสริมการบริโภคอย่างยั่งยืน 4. สนับสนุนเกษตรกรและเศรษฐกิจท้องถิ่น 5. ลดการพึ่งพาพลาสติกจากปิโตรเลียม part ที่ 2 นะครับ กิจกรรมโครงการ การวิจัยและพัฒนาวัสดุจากแป้งมันสำปะหลัง 1. ศึกษาคุณสมบัติของแป้งมันสำปะหลัง และการเติมสารชีวภาพ PLA PBAT 2. ทดลองผสมและพัฒนาสูตรวัสดุเพื่อให้มีความแข็งแรงและยืดหยุ่นเหมาะสม 3. ทดสอบคุณสมบัติ เช่น ความทนทานต่อความชื้น และการย่อยสลาย 4. ประเมินต้นทุนการผลิตเพื่อคุณค่า การสร้างตลาดและการประชาสัมพันธ์นะครับ ออกแบบผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ให้น่าสนใจ และสร้างแคมเปญส่งเสริมการใช้ถุงพลาสติกชีวภาพผ่านสื่อออนไลน์และงานแสดงสินค้า วิเคราะห์ตลาดและพฤติกรรมผู้บริโภค และสุดท้ายนะครับจำหน่ายและเก็บ feedback จากผู้ใช้งานจริง การจัดการหลังการใช้งาน 1. ศึกษาแนวทางการกำจัดและการย่อยสลายของถุงในสภาวะแวดล้อมต่างๆ 2. วางแผนระบบการเก็บรวบรวมและกำจัดถุงใช้แล้ว 3. ทดลองรีไซเคิลหรือแปรรูปวัสดุที่ใช้แล้วเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ 4. ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาแนวทางการกำจัดขยะพลาสติก
ต่อมานะผมก็จะเป็นแผนการดำเนินงานนะครับ สัปดาห์ที่1-3เนี่ยก็จะเป็นการวิจัยแล้วก็พัฒนาวัสดุนะครับ สัปดาห์ที่4-7ก็จะเป็นการสร้างการตลาดแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็สัปดาห์ที่8-10ผมก็จะเป็นการจัดการหลังการใช้งานครับ ทำไมต้องเลือกผลิตภัณฑ์ของเรานะผมทุกคนอยากรู้กันใช่ไหมล่ะครับ ไปฟังกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นตารางเปรียบเทียบกับถุงพลาสติกที่มีในท้องตลาดนะครับผมก็คือถุงจากแป้งมันสำปะหลังของเรานะผมแล้วก็ถุง OXO หรือว่า OXO นะครับผมแล้วก็ถุง PE หรือว่าถุงพลาสติกทั่วไปนั่นเองนะผมก็ถุงพลาสติกจากแป้งมันสำปะหลังเนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่ามันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากที่สุดนะผมแต่ว่าตามด้วยราคาอาจจะสูงไปนิดนึงแต่ว่าทดแทนด้วยการย่อยสลายเร็วสุดๆนะผมมันย่อยสลายได้ภายใน3-6เดือนนั่นเองครับผมแล้วก็สามารถเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกรด้วยครับผมความเป็นไปได้เชิงพาณิชย์นะครับก็คือผู้บริโภคและองค์กรเนี่ยให้ความสำคัญกับผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและยังมีแนวโน้มเติบโตเมื่อรัฐบาลแล้วก็ภาคเอกชนนะครับช่วยผลักดันนโยบายเกี่ยวกับการลดปัญหาขยะพลาสติกครับผมและยังสามารถพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อเพิ่มความแข็งแรงและลดต้นทุนแล้วก็สามารถขยายกำลังการผลิตได้ในอนาคตด้วยครับ ตอบโจทย์ความยั่งยืนอย่างไรก็คือ1นะครับผมช่วยลดปัญหาขยะพลาสติก2ใช้ทรัพยากรหมุนเวียนก็คือถุงของเราเนี่ยผลิตมาจากแป้งมันสำปะหลังนะผมเราก็จะลดการพึ่งพาพลาสติกจากปิโตรเลียมได้มากขึ้นเลยนะครับ